สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องเสปโตบอลเช้านะครับบอลเช้าบอลทางเลือกบอลลีกรองต้องช่องเราเท่านั้นนะครับบอลบราซิลบอลอาร์เจนตินารวมถึงบอลอเมริกาใต้ก็กด Subscribe ติดตามไว้ได้เลยนะครับเป็นช่องน่าจะช่องเดียวในประเทศไทยแล้วนะครับเพราะนั้นก็วันนี้เป็นคลิป3คู่ประจำวันอังคาร22 เมษายนนะครับมีมาฝากเป็นฟุตบอลบราซิลเซเรบีนะครับแล้วก็ฟุตบอลโคปาซูดาเมริกาน่านะครับหรือเหมือนถ้วยยูโรปาลีกนะครับของอเมริกาใต้นะครับถ้วยเบอร์2ของทวีปนะครับเพราะนั้นก็จัดกันไป3คู่แต่ถ้าอยากได้ทีเด็ดตัวชัวร์นะครับสามารถกดคลิกลิงก์ตรงคอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้ด้านล่างได้เลยนะครับเข้ามาในไลน์กลุ่มเนี่ยจะมีเรียกได้ว่าทัศนะตัว VIP แจกรวมถึงมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกทายผลดูรับรางวัลกันเพียบอย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะครับเอาส่วนวันนี้ครับ3คู่นะครับคู่แรกเนี่ยไปที่เกมระหว่างแอตเลติโกโกเนนเซ่ครับเจอกับคียาบ้าครับ ในบราซิลเซเรบีลีกรองนะครับเตะเวลา 5:30 ซึ่งก็ เมื่อก่อนนี้เนี่ยสองทีมนี้เคยอยู่ในบราซิลลีกสูงสุดเซเรเอนะครับเพราะนั้นก็ยังมีเรียกได้ว่านักเตะคุณภาพพอที่จะเหลืออยู่บ้างตามตารางคะแนนเนี่ยเซเรบีเตะมาแล้วนัดนี้จะเป็นนัดที่4นะครับทางด้านโกยาเนนเซ่อยู่อันดับที่13นะครับมี4แต้มจาก3นัดส่วนทางฝั่งคียาบ้าอยู่อันดับที่5มี7แต้มนะครับทีมเยือนดูดีกว่าซึ่งถ้าดูฟอร์มเนี่ย3นัดที่แล้วเนี่ยโกเนนเซ่นี่ชนะเสมอแล้วก็แพ้อย่างละเกมถือว่าครบรถเลยนะครับนัดที่แล้วแพ้เฟอร์โรวิเลีย 0-2 นะครับแล้วก็มีเสมอกับทางด้านโบตาโฟโก้ 1-1 เกมแรกชนะทางแอตเลติกคลับทีมน้องใหม่ 4-2 นะครับส่วนทางฝั่งคียาบ้าเนี่ยชนะ2เสมอ1ไร้พ่ายนะครับถือว่าฟอร์มดีกว่าชนะทางด้านพาราเนนเซ่ด้วย 2-1 ถือว่าเยี่ยมมากนะครับพาราเนนเซ่เป็นทีมใหญ่ที่ตกชั้นมาปีนี้นะครับแล้วก็มีเสมอกับ RY 2-2 รวมถึงชนะทางด้านโวต้าเลดอนด้า 1-0 โวต้าคือทีมน้องใหม่นะครับเพราะนั้นผมมองว่าคียาบ้าเนี่ยค่อนข้างทีมเวิร์กดีแล้วก็ฟอร์มดีกว่านะครับคู่นี้ head to head เจอกันมาช่วงหลัง5ครั้งเนี่ย เสมอกันหมดเลยนะครับ 0-0 0-0 1-1 แล้วก็ 1-1 นะครับวันนั้นก็ head to head กินกันไม่ลงนะครับความพร้อมเกมนี้เนี่ยโกเนนเซ่ไม่มีทางด้านไคโอดันตาร์กับเชรอนนะครับส่วนคียาบ้าไม่มีทางด้านเยมี่อาซัตนะครับไม่มีทางด้านลูคัสมีไนโรแล้วไม่มีทางด้านแม็กซ์นะครับติดโทษแบนเพราะนั้นก็ถือว่าสภาพทีมพอกันนะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยตามเงื่อนไขเป็นทางด้าน แอตโกยาเนนเซ่เป็นเจ้าบ้านแล้วก็เหนือกว่า 0.5 เพราะความเป็นเจ้าถิ่นเท่านั้นผมมองคียาบ้าเกมรับเหนียวนะครับแล้วก็ทีมเวิร์กค่อนข้างดีตามสถิติเนี่ยก็มักจะกินกันไม่ลงคู่นี้ให้เชียร์คียาบ้าครับน่าจะไม่แพ้นะครับแล้วก็ถ้าใครเป็นสาย collect score ชอบทายผลเนี่ยผมว่า 0-0 น่าออกครับเพราะว่าน่าจะยิงกันลำบากจัดไปที่ 0-0 ครับและให้เชียร์ทีมเยือนครับน่าจะไม่แพ้เชียร์คียาบ้าและสกอร์ต่ำนะครับน่าจะเป็นเน้นๆประจำวันนี้ได้นะครับส่วนคู่2นะครับไปดูที่เกมระดับทวีปครับเกมระหว่างโกลานี่นะครับของปารากวัยเจอกับทางด้านอินดิเพนเดนเต้นะครับของอาร์เจนตินา อินดิเพนเดนเต้เนี่ยเป็นทีมที่เคยปั้นเซร์คิโอ เกโรกุลนะครับก่อนจะไปแอตมาดริดแล้วก็ไปโด่งดังกับแมนซิตี้นะครับซึ่งก็คู่นี้เตะ 5:00 นะครับโดยรอบนี้เป็นรอบแบ่งกลุ่มแล้วนะครับวันนั้นก็ตามตารางคะแนนเนี่ย ทางด้านกัวรานี่เจ้าถิ่นเนี่ยอยู่อันดับที่1นะครับ2นัดมี4แต้มส่วนทางฝั่งอินเดเพนเต้อยู่อันดับ3 2นัดมี3แต้มนะครับฟอร์มหลังก็ต้องบอกว่ากัวรานี่เนี่ยชนะทาง เปโตซี่มา 2-0 แล้วก็มีเสมอกับบอสตันริเวอร์ 3-3 นะครับเกมรุกค่อนข้างดีแต่เกมรับก็เสียประตูง่ายนะครับส่วนอินเดเพนเต้เนี่ยชนะทางด้านบอสตันริเวอร์มา 2-1 แต่เกมแรกนี่ไปเยือนโปโตซี่แล้วก็แพ้นะครับก็ถือว่ายังมีข้อผิดพลาดเพราะนั้นฟอร์มในภาพรวมเนี่ยกัวรานี่ดีกว่า อย่างไรก็ตามครับถ้าดู head to head คู่นี้เนี่ย ไม่เคยเจอกันนะครับเป็นการเจอกันครั้งแรกดังนั้นวันนี้ความพร้อมก็กัวรานี่ก็เป็นชุดเต็มนะครับเหมือนกับอินเดเพนเต้ ดังนั้นตามเงื่อนไขเนี่ยกัวรานี่เป็นรองนะครับเพราะว่าเรียกได้ว่าลีกเนี่ยปารากวัยคุณภาพต่ำกว่าลีกอาร์เจนตินาแต่อินเดเพนเต้มาเหนือกว่าถึง 0.75 เนี่ยผมมองว่าค่อนข้างแพงนะครับแล้วก็กัวรานี่ในบ้านก็คงใส่เต็มที่ผมมองว่าน่าจะไม่แพ้นะครับกัวรานี่เกมนี้ให้สวนเชียร์กัวรานี่ครับให้จบ 1-1 เชียร์กัวรานี่และสกอร์ต่ำนะครับ ส่วนคู่ที่3นะครับไปดูเกมระหว่างทางด้าน บอสตันริเวอร์ครับเจอกับทางด้านนาซิองนาลโปโตซี่ครับคู่นี้เป็นเพื่อนร่วมกลุ่มกับคู่ที่แล้วนะครับเพราะนั้นก็บอสตันริเวอร์เป็นทีมจากอุรุกวัยนะครับส่วนโปโตซี่มาจากโบลิเวียนะครับทีมจากโบลิเวียเนี่ยถ้าไม่ได้เล่นในบ้านนี่ถือว่าสภาพค่อนข้างแย่นะครับเพราะว่ามาเจอทีมเล็กอื่นก็ยังดูเป็นรองนะครับโดยคู่นี้ก็เตะตี 5พร้อมกับคู่ที่แล้วนะครับตามตารางคะแนนเนี่ยตอนนี้ปัจจุบันบอสตันริเวอร์อยู่อันดับที่4นะครับ2นัดมีแต้มเดียวส่วนทางฝั่งกัวลาทางด้านโปโตซี่เนี่ยอยู่อันดับที่2 2นัดมี3แต้มนะครับทางด้านทีมเยือนอาจจะดูดีกว่าตามตารางแต่ว่าฟอร์มหลังเนี่ยต้องบอกว่าบอสตันริเวอร์เกมแรกอะเสมอกัวรานี่มาก็ถือว่าใช้ได้ครับ 3-3 ในบ้านแล้วก็นัดที่แล้วเนี่ยมีแพ้อินดิเพนเต้ในการไปเยือนที่อาร์เจนตินาก็แค่ 1-2 เพราะนั้นผมมองว่าบอสตันริเวอร์ แค่เจอโปรแกรมแข็งนะครับฟอร์มไม่ได้แย่มากส่วนโปโตซี่เนี่ยเกมแรกชนะอินเดเพนเต้ได้ในบ้าน 2-0 แต่พอมาเล่นนอกบ้านก็โดนกัวรานี่ตบไป 0-2 เพราะนั้นก็มองแล้ววันนี้เนี่ยโปโตซี่มาเยือนนอกบ้านถือว่าไม่ใช่งานง่ายนะครับแต่ก็ตาม ถ้าเช็ค head to head คู่นี้เนี่ยก็ไม่เคยเจอกันนะครับด้านความพร้อมเนี่ยวันนี้บอสตันริเวอร์ก็ชุดใหญ่ชุดเต็มนะครับเหมือนกับโปโตซี่เพราะนั้นวันนี้เนี่ยตามเงื่อนไขเป็นทางด้านบอสตันริเวอร์เหนือกว่าเยอะถึง 1.25 ผมมองว่า บอสตันริเวอร์มีโอกาสชนะสูงแต่อาจจะแค่เบียดชนะนะครับเพราะว่าโปโตซี่ก็ประสบการณ์ในระดับเวทีระดับทวีปเนี่ยไม่ได้น้อยแต่ว่าอาจจะเสียเปรียบในการมาเยือนเพราะนั้นบอสตันริเวอร์ถ้าเหนือกว่า1ชั้นเนี่ยน่าเชียร์บอสตันริเวอร์แต่พอมันเกินมาเป็น 1.25 หรือ 1.5 เนี่ยน่าเชียร์โปโตซี่ครับผมว่าแพ้เต็มที่ก็แค่ประตูเดียวและคู่นี้น่าจะยิงกันต่ำตามสไตล์บอลอุรุกวัยของเจ้าบ้านที่ก็เล่นกันหนืดๆนะครับเพราะนั้นคู่นี้จับสกอร์ต่ำครับและเชียร์ไปที่โปโตซี่ครับอาจจะแพ้แค่ประตูเดียวหรืออาจจะมีมุมเสมอก็เป็นได้นะครับคู่นี้เชียร์ทีมเยือนครับและทางด้านสกอร์ต่ำนะครับอันนี้คือทัศนะ3คู่ประจำวันเช้าวันที่22วันอังคารนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าอย่าลืมเข้ากลุ่มกันด้วยนะครับเข้าไปรับทัศนะตัว VP กันได้3คู่นี้ย้ำอีกรอบครับ แอตเลติโกกัวเนเซ่กับคียาบ้าในบราซิลเซบีเชียร์ที่คียาบ้าครับฟันธงจบ 0-0 และสกอร์ต่ำทีมเยือนไม่แพ้นะครับส่วนคู่2ครับโกลานี่เจออินเดเพนเต้ให้เชียร์ที่ทางด้านโกลานี่ครับเจ้าถิ่นจะไม่แพ้ฟันธงจบ1และสกอร์ต่ำคู่3นะครับบอสตันริเวอร์เจอโปโตซี่ให้เชียร์โปโตซี่ครับจะแพ้แค่ 0-1 หรือไม่ก็เสมอนะครับคู่นี้เชียร์โปโตซี่และสกอร์ต่ำเป็น3คู่เน้นๆประจำวันอังคารนะครับส่วนถ้าตัวเดียวเนี่ยวันนี้ชอบที่คียาบ้าครับในบอลบราซิลเซรีบีจะไม่แพ้นะครับแล้วก็ขอ correct score จับที่ 0-0 ด้วยนะครับอันนี้คือทัศนะประจำวันนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามคอนเทนต์ของช่องเราด้วยครับบอลเช้าบอลทางเลือกบอลลีกรองต้องเสร็จประตูบอลเช้าเท่านั้นนะครับวันนี้ลาแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ